โยก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กับมุมกล้องแบบนี้กันอีกแล้วนะอ่าวันนี้ก็ผมสั่ง หนังสือการ์ตูนมาอีกแล้วนะครับผมเป็น เรื่องอะไรก็มาแกะกันเลย เอาละมาเช็คกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่เรียบร้อยแพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิมทุกอย่าง อันนี้ก็ผมสั่งจากร้านเดิมเลยนะครับผมจากร้านที่เมื่อครั้งที่แล้วไปซื้อมานะ ก่อนอื่นก็ขอแกะก่อนเลยแล้วกัน โอเคเอาละตอนนี้นะครับผมแล้วก็ได้แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเรื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีชื่อเรื่องว่ากดกาชาไม่เกลือได้สาวงามมากเหลือสู่ทัพสุดแกร่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าชื่อมันจะยาวไปไหนนะคล้ายๆกับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเลยนะแต่รู้สึกว่าเรื่องนี้จะยาวกว่านะ ก็เรื่องนี้นะครับผมผมเดานะว่ามันน่าจะเป็นแนวต่างโลกหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยคือผมก็พิมพ์ keyword ไปว่าแนวต่างโลกนะครับผมก็ขอเปิดดูข้างในเลยเลยแล้วกันนะว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณว่า พระเอกของเรานะครับผมที่มันเนี่ยชอบเล่นเกมแบบว่าเกม กดกาชานะครับผมอะไรประมาณเนี้ยนะเหมือนกับเกมญี่ปุ่นอะที่เขาเล่นกันแล้วมันมีแบบว่า พวกแนวกดกาชาเออประมาณนี้แหละ โดยไอเกมเนี่ยมันเป็นแนวแบบว่ากดกาชามันสุ่มพวกตัวละครผู้หญิงนะครับผม ซึ่งไอพระเอกของเราเนี่ยที่มันชอบมากๆเลยนะมันก็เลยได้ไปเล่นแล้วมันก็เป็นยังไงต่อไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ดูต่อเลย ไม่สิต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น เอ่อ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นรอยอะไรอะนะไม่รู้เห็นไหมเนี่ย มันเป็นรอยคราบอยู่แล้วหรือว่ามัน ช่างมันแล้วกันนะ เอาละมาดูข้างหน้ากันเลยดีกว่าก็สำหรับหน้าภาพนะครับผม ลิ้นพันก็สำหรับหน้าปกนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะ ดูข้างในซิ เริ่มมาหน้าแรกก็อืม เอ่อฮะ โอ้ หนึ่งเล่มมีทั้งหมดหกตอนนะ อืมอืม อืมอืม อืม น่าจะสนุกอยู่แหละการแกะของก็จบเพียงเท่านี้ต่อไปเข้าไปเข้าสู่ระบบการรีวิวกันเลยดีกว่าก็เอ่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมคือผมลืมรีวิวเรื่อง นายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำรีวิวให้นะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะหลังจากที่ผมได้อ่านจบไปแล้วนะครับผม ก็ถ้าเกิดมันทำออกมาเป็นอนิเมะเนี่ยผมก็คงจะต้องติดตามดูอย่างแน่นอนเลยนะเพราะว่ามันก็เป็นแนวแบบว่าต่างโลกด้วยนะซึ่งเป็นแนวที่ผมชอบนะครับผม ก็เรื่องนี้นะครับผมเป็นแนวต่างโลกฮาเร็มนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ลองหาอ่านดูนะครับผม โดยเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของพระเอกของเรานะครับผมที่มันเนี่ยกำลังกดกาชาอยู่ดีๆนะครับผมก็คือชีวิตประจำวันของพระเอกเนี่ยก็คือการเล่นเกมกดกาชาเนี่ยนะเพื่อให้ได้ตัวละครผู้หญิงสาวสวยน่ารักมาเข้าทีมนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่พระเอกของเรามันได้กดไปของมันอย่างปกตินะครับมันก็ได้การ์ดการ์ดหนึ่งมานะครับผมซึ่งการ์ดนั้นเนี่ยมันเป็นการ์ดเชื้อเชิญให้มันเนี่ยได้ไปสู่ต่างโลกนะครับผมซึ่งพระเอกของเราที่มันก็นึกว่าเป็นแค่ไอเทมธรรมดามันก็ได้กดใช้ไป หลังจากนั้นพระเอกของเรามันก็ถูกส่งมาที่ต่างโลกนะครับผม ซึ่งช่วงแรกๆนะครับผมที่พระเอกมันมาอยู่ต่างโลกเนี่ยมันก็งงและสงสัยนะครับผมแต่นั้นมันก็เป็นแค่ช่วงแรกกันนะหลังจากที่พระเอกมันรู้นะครับผมว่ามันเนี่ยได้ถูกส่งมาอยู่ในเกมนี้แล้วนะมันก็ได้ตั้งเป้าหมายใหม่นั่นก็คือการที่มันนั้นต้องเก็บคริสตัลเพื่อมาสุ่มหาผู้หญิงนะครับผม แต่ว่าผู้หญิงที่มันสุ่มเนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ในรูป ทู ดี นะครับผมมันออกมาอยู่แบบ ทรี ดี เลยนะก็คือแบบว่ามีชีวิตจริงเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกของเรานะครับผมมันก็ได้ทำการเก็บคริสตัลไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่มันเนี่ยจะได้สุ่มสาวๆอีกมากมายนะครับผมแล้วก็สร้างฮาเร็มเป็นของตัวเองอะนะ ก็สำหรับสำนักพิมพ์ค่ายนี้นะครับผมมันก็เป็นสำนักพิมพ์ค่ายเดียวกันเลยกับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะ ซึ่งนอกจากสำนักพิมพ์มันจะเหมือนกันแล้วชื่อมันก็ยังยาวเหมือนกันด้วยนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนแต่งนี่คือจะคนเดียวกันอีกหรือเปล่าเนี่ยสงสัยผมต้องลองไปเช็คดูแล้วสิ